สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้ซีรีส์ลีลาธรรมมายากรรมนะครับ วันนี้จะขยายความเรื่องคำว่าอสังขตธรรมหรือนิพพานนะครับ นิดหนึ่ง เพราะว่า คือหลังๆเนี่ยจะมีช่องพระสายปฏิบัติเด้งขึ้นมาบ่อยนะครับนะ พูดเรื่องการพยายามหยุดปรุงแต่งหยุดคิดอะไรเงี้ยนะ ซึ่ง มันไม่ใช่ นิโรธนิพพาน โอเคไหม เพราะว่าการไปทรงในจิตเอกสภาวะนั่นแหละ นะคือการปรุงแต่งในตัวมันเองเลยนะครับนะยังหลงปรุงแต่งอยู่นะครับ อสังขตธรรมเนี่ย คือถ้าแปลตามทั่วไปเขาจะบอกว่าอะไรนะ ธรรมที่ไม่สามารถปรุงแต่งได้ ก็เลยพยายามจะไม่ปรุงแต่งกันนะแต่ว่าจริงความพยายามจะไม่ปรุงแต่งเนี่ยเป็นการปรุงแต่งในตัวมันเอง นะครับเข้าใจไหม มันยังไม่นอกเหนือโมหะนะ อสังขตธรรมจริงๆอ่ะแปลว่าอะไรเปล่าแปลว่านอกเหนือการปรุงแต่ง คือ ปรุงแต่งได้ แต่ว่ามัน ไม่อินตาม เข้าใจไหม นั่นคือพระอรหันต์ไม่งั้นพระอรหันต์ก็กลายเป็นผักหมดแล้วดิถูกป่ะ อาหารทั้งหลายก็ยังใช้ธาตุขันธ์ปกติเลยนะครับ แต่ว่าปรุงแต่งแต่ว่าไม่หลงในความปรุงแต่งว่าเป็นอะไร เข้าใจไหม ก็คือการที่พยายามจะฝึกจิตไม่ให้คิดไม่ให้ปรุงแต่งอะไรทั้งหลายเนี่ยนะหยุดการปรุงแต่งก็นิโรธนิพพานเนี่ยผิด มันนอกเหนือการปรุงแต่ง นะครับ นั่นคือการไปฝึกจิตทั้งหลายอบรมจิตพัฒนาจิตยกระดับจิตอะไรทั้งหลายเนี่ย ไม่พาไปนิพพานนะครับ ก็ยกไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวก็เทวดาเดี๋ยวก็พรหมเดี๋ยวก็นาคาอะไรเงี้ย เป็นภูมิเพนมากมีภูมิเป็นชั้นรองรับหมดนะครับนะ ก็ตามใดก็ตามที่ยัง คงสภาพความเป็นจิตอยู่ประคองจิตอยู่ นะประคองสภาวะจิตอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ไม่ต้องรู้จักหรอกนิโรธนิพพานนะไม่รู้ภูมิไหน <laughs> แล้วแต่กรรมปรุงแต่งระหว่างนั้นด้วยนะประกอบกันนะครับ นะนั่นคือการที่ นอกเหนือการปรุงแต่งอ่ะก็แบบไม่มีความเห็นความหมายไปเลยกับทุกสิ่งทุกอย่างในการรับรู้เนี่ย อันนี้ว่าสักแต่รู้สักแต่เห็นเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่ไปทำเอาเข้าใจไหม แบบไม่ต้องเจตนาซ้อนไม่ต้องกำหนดซ้อนลงไปในการรู้นะรู้แบบไม่เอารู้นะครับ ไม่ใช่รู้แล้วละด้วยนะไม่ใช่รู้แล้วละด้วยนะ รู้แล้วละนี่พรหมกับนาคานะครับรู้แล้วละเนี่ยนะ คือแบบไม่เอาในการรู้เลยคือรู้หรือไม่รู้ก็แบบไม่มีความหมายไปเลยไม่เอาไม่ใส่ใจปล่อยผ่าน นะครับ จะผ่านไม่ผ่านก็ปล่อยเลยอย่างเงี้ยนะ คือไม่เอาเลยในการรู้นะ แต่รู้ไหมรู้ แต่รู้แบบไม่มีที่เรียกว่าตัวซ้อนรู้ไม่มีโมหะซ้อนรู้นะครับนะ เนี่ยมันจะหยุดการปรุงแต่งในความเป็นจิตไปเอง พอหยุดในการปรุงแต่งในความเป็นจิตปั๊บกลายเป็นมหาสติทันทีเลย มหาสติเนี่ยคือมันรู้แบบไม่มีความหมายในรู้นะมหาสตินะ แล้วมันจะกว้างขวางไร้ขอบเขตไม่ใช่แค่สติอยู่กับตัวนะไม่ใช่ ไอ้สติอยู่กับตัวนี่ยังหลงอยู่เลยยังตัวไหนอ่ะ ตัวไหนสติอยู่ตรงตัวไหนนะครับหลง นะครับสัมปชัญญะเนี่ยมหาธรรมญะเนี่ยคืออะไร กว้างขวางไร้ขอบเขตนะไม่มีที่สุดไม่มีประมาณนะครับ อันนี้คือมหาสัมปชัญญะนะครับ มันไม่ได้เกิดจากการกำหนดลงไปนะมันไม่ได้เกิดจากการกำหนดรู้ลงไปในสติอะไรไม่ใช่ นะครับ เกิดจากการปล่อยเลยแบบไม่มีความหมายในรู้ไปเรื่อยๆนะ มันกว้างขวางไร้ขอบเขตไปเองนั่นแหละ นะ ไม่ใช่การไปฝึกตัวรู้นะ เพราะไอ้ที่ฝึกตัวรู้กันอยู่เนี่ยมันคือฝึกโมหะซ้อนรู้อยู่นะ ฝึกโมหะซ้อนรู้แล้วมันไปอยู่ไหนอ่ะ นิพพานตรงไหนอ่ะ นั่นคืออรหันต์ทั้งหลายเป็นต้นไปมหาอรหันต์ทั้งหลาย มหาโพธิสัตว์ทั้งหลายที่แบ่งภาคลงมาโปรดนะครับ เมื่อตรงต่อนิโรธนิพพานแล้วก็คือใช้ธาตุขันธ์ได้ปกติเลย นะปรุงแต่งได้หมดแต่ว่ามันปรุงแต่งแบบแค่ขับเคลื่อนกิจในการโปรด เฉยๆ แค่การดำรงอยู่ชั่วคราวอาศัยใช้ชั่วคราว นะครับ แต่ไม่หลงว่าเป็นตัวเองในการปรุงแต่งนั้น นะแต่พยายามจะไปกำจัดการปรุงแต่งหยุดการปรุงแต่งเนี่ย ไอ้ตัวหยุดการปรุงแต่งนี่คือตัวปรุงแต่งเลยจะบอกให้นะครับ นั่นคือแต่สิ่งเหล่านี้พระอรหันต์ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้ คือมันเป็นศาสตร์การโปรดเลยเป็นความแตกฉานในการโปรดอย่างยาวนานมานะครับถึงจะเข้าใจตรงนี้ นะครับเข้าใจไหม อรหันต์อธิบายไม่ได้ครับ <laughs> นะอรหันต์ได้แต่ อนุมานจากสิ่งที่ตัวเองผ่านมานะครับ แล้วก็อธิบายไปอธิบายมาลูกหลานบริวารก็เลยไปติดอยู่เป็นพรหมเยอะแยะเลย นะ คือที่ผ่านมาผมไปโปรด เราเกจิอาจารย์สายปฏิบัติมาเยอะนะครับ ติดอยู่ในอนาคาก็เยอะนะ อันนี้เป็นแบบโสดาอะไรสกิทาคาก็มีอย่างเงี้ยนะติดอยู่นั่นแหละออกไม่ได้ ไม่มีกำลังแล้วไม่ช่วย <laughs> คือต้องไปอธิบายความเป็นจริงตรงนี้ให้ฟังถึงจะได้คลายจากความเป็นจิตได้ นะ เข้าใจไหม อันนี้มันคือมันเป็นสิ่งที่พิสดารกว่าที่เราเคยได้ยินมา มันคือเปิดใจกว้างๆนะดูช่องนี้เพราะว่าอะไร ก็ดูดิช่องนี้มีหมดเรื่องไสยศาสตร์คือรู้หมดเข้าใจหมดนะครับ แต่ว่าคือที่อธิบายได้เพราะว่าคือเรา เข้าใจในภาพรวมของมันสังสารวัฏทั้งหมดนะ มันมีส่วนไหนภาคส่วนไหนอะไรเงี้ยคือโปรดมาหมดแล้วนะว่างั้น ก็เลยเข้าใจธรรมชาติของแต่ละหมู่เหล่าแต่ละ แง่มุมกรรมทั้งหลายนะ เลยอธิบายได้หมดนะครับไม่ใช่แบบว่าจบดับเฉพาะตัวอย่างเดียวไม่ นั้นโปรดได้ทุกชั้นภูมินะโอเคไหม นั่นแหละครับเรื่องอสังขตธรรมเนี่ยคือเข้าใจผิด ชีวิตเปลี่ยนเลย <laughs> นะเพราะว่าพวกเกจิอาจารย์สายปฏิบัติทั้งหลายที่ผมไปโปรดอ่ะ เข้าใจผิดหมดเลยติดกระดุมเม็ดแรกผิด ก็เลยไปติดตรงนั้นเลยนะครับนะต้องไปช่วยนะครับเดี๋ยวท่านเหล่านั้นก็จะสว่างไสวตามนะเนี่ย แล้วก็โปรดตามสว่างตามมันหมดยุคของการจบดับเฉพาะตัวแล้ว นะตอนนี้ต้องโปรดสัตว์เลยนะ คือเรื่องความหลุดพ้นเฉพาะตัวนี้ทิ้งไว้ได้เลย เพราะมันไม่มีอะไรไม่มีใครติดอยู่แล้วนะคำว่าอนัตตาเนี่ย นะมันมีแค่หลงติดหลงหลุดหลงติดหลงหลุดหรือที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ หลง มี <laughs> แต่ความหลงนะ ก็คือตัดหลงเลยนะตัดหลงเลย แบบไม่มีความหมายในรู้ไปเรื่อยๆนะอย่างเงี้ย ตัดหลงซ้อนรู้เองนะครับเป็นมหาสติไปเองเลยนะ โอเคจบแล้วนะครับเรื่องอสังขตธรรมนะครับนะเดี๋ยวเจอตอนหน้านะครับสวัสดีครับ